ฮาเลลูยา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  ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยา
ตกใจทำไมวะอาจารย์เอง
โอ้ตกใจดิไม่ดูหน้าเลยโอ้
ไม่ต้องเป็นห่วงเองมาหาอาจารย์ก็ปลอดภัยได้ละ
อาจารย์ เมื่อเมื่อเมื่อกี้ ผมเห็นไอ้ตัวเล็กๆไอ้อะไร
เห็นไอ้นี่ใช่ไหม เห็นไอ้นี่ใช่ไหม
ไหนเออสวัสดีครับเฮ้ยเอานี่แหละเนี่ยออกไปออกไปเฮ้ย
เฮ้ย กุมารทอง
เฮ้ยเฮ้ย
ไปแก้พี่เขามาดิดิ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อะไร นี่นี่กุมารทองอาจารย์เหรอผมนึกว่าอาจารย์เอาหมามาขายเนี่ย
บ้าเฮ้ยไม่ต้องหอน
ทำไมกุมารทองหน้าแก่เงี้ย
ตอนเอาศพเด็กมาทำพิธีเนี่ยใช้ไฟแรงไปหน่อย
เอางี้
แล้วทำไมถึงมาช้า
หลบตำรวจอยู่เจอด่านตำรวจเยอะแยะไปหมดหมดเลยนะเอางี้อาจารย์เดี๋ยวผมเข้าเรื่องเลยดีกว่านะ
ไม่ต้องพูด อาจารย์รู้เรื่องหมดแล้ว
โอ้โหอาจารย์นี่สุดยอดอาจารย์นี่โคตรเจ๋งอ่ะอาจารย์รู้ด้วยญาณทิพย์ของอาจารย์รู้ด้วยญาณวิเศษ
ลูกน้องเองโทรมาบอก เอาอย่างนี้ละกันไปบอกเพื่อนเพื่อนว่าวันนี้เราจะทำพิธีใหญ่นะครับ บอกนะ
อาจารย์ พิธีอะไรอ่ะ
นาโซกระดูกที่ในการกำลังนูเบลเนี่ยกระดูกที่กำลังกินกันกำลังกินกันกำลังกันปรีไพร
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์มึงพูดอะไร
อ๋ออาจารย์บอกว่าเขาจะเอาศพน้องเบลเนี่ยไปทำพิธีเป็นผีพราย
น่ะ
Ende ka gado kaman de kado kaman kan ni de kene kaman non belเนี่ยชิกดูคิสกจูเยชากันกะกะมา
คือเขาบอกว่าเขาจะเอาน้องเบลเนี่ยไปทำเป็นน้ำมันพรายของน้องเบลเพื่อให้เองไปใส่น้องแป้งให้รักเองหลงเอง
เออ
แล้วเขาจะรักอยู่สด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 ในชีวิต
สมกเดียว
ไม่ต้องพูด
อะไร
เขาฟังรู้เรื่อง
เออคือคือหลงรักหัวปากหัวปั๊ม
สดเลย
อาจารย์นี่สุดยอดเลย
เออไม่ต้องห่วง
อาจารย์นี่ โคตรเร็วอ่ะ โอ้เร็วเร็วแบบเร็วยันเล็บเลย
โอ้โหตกลงชมหรือด่าเนี่ย
ชม
ดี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 พอดี ไม่ต้องนั่ง
อ้าวเหรอ
ทำเรื่องชั่วๆแล้วยังกล้าหัวเราะเสียงดังอีก แกนี่มันเลวจริงๆไอ้คง
อะไรอาจารย์
มาที่ไหนข้าด่าข้า นี่อาจารย์คงอาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคนี้
ใช่ใช่ใช่
ไอ้คงตอนข้าเป็นอาจารย์ของพระเจ้าสุริยะวรมัน เองยังเกิดเป็นลูกออสอยู่เลยไอ้คงไอ้หมอผีลูกออส
อาจารย์สุริยะมรวัตเป็นไปไม่ได้ เทพฤาษีแห่งวัดไม่มีทางที่จะมีชีวิตถึงยุคนี้ไม่มีหรอก ไหนอยู่ไหน
ไอ้คงเอ็งใช้วิชาอาคมไปในทางที่ผิด เอ็งต้องถูกลงโทษ
ตกลงข้าหรือเปล่า มาดิถ้าข้าสู้กับกูไหมมาสู้เลยทำพิธีดูดิเฮ้ เฮ้ โซเดกิ อาเซนาซี โซเดเก เฮ้ยทำทำทำบนดิ
อ๋อทำด้วยเหรอ
ทำดิโอ้ วานากิ โซเดเก อาซิลาซิตาเฮบาเฮตาบุตาบุเฮบาเฮตาตาตาบุเฮบาฮักบาลักปะโตเฮบาฮักปะโตวุลเฮวะกะพันตรัมเฮวะกะพันตรัม เอ้าทำไมนิ่งอ่ะ
กูว่าปัญญาอ่อนกูร้องไม่ได้เพลงเนี้ย
เฮ้ยไปอีกแล้ว
อยากเห็นหน้าข้าก็เข้ามาดูเองสิวะไอ้คงหน้าเง่า
แก
เฮ้ย
อยู่นี่นี่วะเฮ้ย
เฮ้ยจาน ลุยลุยนี่
โดนหลอก คุณแป้งคุณแป้งคุณแป้งตื่นเร็วคุณแป้งต้องหนีกันแล้ว คุณแป้งตื่นเร็ว คุณแป้งคุณแป้งครับตื่นเร็วครับต้องหนีแล้วคุณแป้ง ดอกไหนวะเนี่ย
เฮ้ย ของปลอมนี่หว่า
เออ
โดนหลอกชัด
ๆเออใครหลอกอ่ะ
จะไปรู้คุณเหรอ
เออ
อ้าวกุญแจบ้าน ดอกไหนวะ ดอกนี้กันไหม ไม่ติดฮะ
ที่นี่ที่ไหนอ่ะ
โอ้โหยังไม่ต้องถามแล้วครับต้องไปแล้วครับตอนนี้ต้องหนีแล้ว
ฮะเพื่อนเล่นนะ
จานจาน
ฮะ
จะลงมาแล้วมันกำลังจะหนีแล้ว
เฮ้ยกระจานไปสิรถมึงไม่ใช่รถกู
เฮ้ย
ครับครับ
จะไปไหน
ไม่ได้ไปไหนครับ
ปืนเนี่ยกลัวไหมเนี่ย
กลัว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 ครับอย่าอย่าอย่ายิงนะครับอย่ายิง นี่มันเป็นกระท่อมของอาจารย์คงแน่ๆเผาเลยดีกว่า เฮ้ย เฮ้ยฮ่า
เอาเฮ้ยไม่เข้า
เอามือเอาไอ้ลูกนี่
โอ้โหไม่ใช่แค่ฟันไม่เข้ายิงไม่เข้าด้วย <laughs> อุ้ยเหลือเชื่อโอ้ขอบคุณมาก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 โอ้ยิงไม่เข้ายิงไม่เข้ายิงไม่เข้าเออเอาหนีต่อ
เบล แกตายแน่โจ้ คนชั่วอย่างแกต้องชดใช้กรรม
อาจารย์ช่วยด้วยอาจารย์ อาจารย์ อาจารย์
ไอ้ผีพรายแกตายแน่
แกทำอะไรคุณเบลอะ นี่ปืนเห็นไหมเนี่ยปืนปืน
เห็นเห็นครับเห็น
อย่าขยับ ขยับยิงนะยิง ไปอยู่รวมกันเลยอยู่รวมกันเลยอย่าขยับลงนั่งลงไปสินั่งลงไป
เขาบอกให้นั่ง
เออนั่งนั่งแกด้วยนั่งลงไปด้วย
ผมด้วยเหรอครับ
นั่งด้วยครับเออ
ไอ้ป๋องไอ้ป๋องมีอะไรบ้างวะ
เอาไอ้เพี้ยน
พี่เพี้ยน
เอาไปไปลูก
มานี่มานี่ลูก โอ้โหปืน
อย่าขยับนะเว้ย
โอ้ยไฟไหม้ ไฟไหม้ ไฟไหม้
ไฟไหม้
ก็ต้องกู
ดีใจอะสิดีใจอะสิ
ว่าแกตายแน่ยศจัดให้ลองดู
เฮ้ยทำไรอะ
อะไรวะ
ไอ้อย่าขยับนะเว้ย
เฮ้ย
นี่
โอ้โห
จัดการมันซะ
ยิงดิปองยิงปองยิง
มันยิงไม่ออก
ปองยิงเฮ้ย
โอ้ย
ไปทางนู้น
มาได้ยังไงบอกว่าให้ไปทางนู้น
เอ้าโอ้ยไปทางนู้นอ่ะดีแล้วไปทางนู้น
ทำไมวะบอกว่าให้ไปฝั่งนู้น
ไอ้เชื่อคนนี้แน่นอนไปทางนู้นเดินไปเลยเดินไป
จัดการเลย
ทำไมมาทางนี้บอกให้ไปทางนู้นสิวะ ไม่ฟังคำสั่งเหรอครับ
อาคมของแกเสื่อมหมดแล้ว
อย่า อย่าฆ่ากู อย่า ฆ่ากู อย่าฆ่า
ตำรวจมา
หมดหน้าที่เราแล้ว อ่าแล้วมันต้องมา มาที่แรกก็จบทุกที่ตำรวจอะ ชีวิตกู
หยุดอย่าขยับ
ผีอย่างเบลเนี่ยไม่มีทางปล่อยให้คนชั่วลอยนวลไปได้ค่ะ
ลองกลับไปหลับสักคืนพอตื่นขึ้นมาแล้วเธอค่อยคิดใหม่
ช่วยไปบอกเพื่อนรักของเบลคนหนึ่งให้หน่อยว่าเบลตายแล้ว
หรือเปล่า ช่วยกลับไปหลับฝันดูย้อนกลับไปมองเรื่องราวความหลังอะไรที่ไม่ดีตอนนี้ ทำให้ลืมเรื่องดีๆไปหรือเปล่า
แป้ง เดี๋ยวยังไงเบลต้องไปแล้วนะ
ชาติหน้า เบลเกิดมาเป็นเพื่อนกันอีกนะ
ได้สิ นี่ และนายสองคนน่ะ ชาติหน้าอยากจะเกิดมาเป็นเพื่อนรักกับฉันอยู่หรือเปล่า
โอ้ย ไม่เอาหรอกปากจัดทั้งผีทั้งคนเนี่ย
นายว่าใครปากจัดยะ
ยังไม่รู้ตัวอีกเนาะ
หืมนายสองคนก็เหมือนกันนั่นแหละปากจัดพอกันเลยแถมยังชอบหลอกลวงชาวบ้านอีก
โอ้โห พูดแบบนี้แสดงว่าคุณแป้งคงสำนึกในบุญคุณเราสองคนน่าดูอะเพียน <laughs> ไม่ต้องเกรงใจนะครับคุณแป้ง
ยังไงฉันก็ต้องขอบใจอาจารย์เพียรกับ ศิษย์รักด้วยนะ
เขายังชั่วหน่อย
เบลต้องไปแล้วนะแป้ง
โชคดีนะเบล แป้งว่า เราไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เบลกันที่วัดดีไหมคะ
โอ้ย อย่าดีกว่าครับเพราะพวกผมเนี่ยเข้าวัดไม่ได้หรอกมันร้อน
ใช่พวกเราสองคนมันก็คือคนเลวนี่แหละ
อาจารย์ พี่ป๋อง สวัสดีครับ ไปทำบุญแน่เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ดีดีดีอ๋อ โอ้ยผมรู้แล้ว ฝากตังค์ทำบุญด้วยโอ้ยฝากทำบุญด้วยครับอ่าเอาละไป ดีครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับอ๋ออาจารย์สิ่งที่อาจารย์สอนผมผมทำทุกอย่างเลยนะ
นี่นี่นี่
ดีสิครับ เชิญครับเชิญครับ
ยาว
ขนาดนักเลงโตขนาดเนี้ยยังเคารพนายสองคนเลย นี่แสดงว่านายสองคนเนี่ยเป็นคนเลวจริงๆด้วย
อืม เหมือนจะชมนะเนี่ย
ยายจ๋าอาจารย์เห็นพี่ป๋องมาจ้า
อ้าวดีดีดีมาใส่บาตรด้วยกันเลยมาลูกมามาเร็วเร็ว
เดี๋ยวช่วยครับ
เออ
พอดีเลย นิมนต์ครับ
เฮ้ย ป๋อง สรุปคือ มีแค่เราสองคนใช่ไหมที่ยังเป็นคนเลวอยู่อะ
เออว่ะ โอ้ยโอ้ยลืมลืมครับ
อายุวันโนสุขัง พระลัง
แม่ทำบุญนี่มันก็มีความสุขเหมือนกันนะแต่สงสัยจะมีแค่เราสองคนที่ยังเพี้ยนอยู่
เอางี้นะ นายสองคนเนี่ย หลังจากที่เราไหว้พระเสร็จแล้วอะไปบ้านแป้งละกันเดี๋ยวแป้งเนี่ยจะเลี้ยงกาแฟ
ชอบเลยของฟรีเนี่ย
ชวนชวนชวนยายนะ
คุณยายไปด้วยนะคะ
ก็เตรียมนะ ไม่ชวน
โอ้โห แอบสบายดีเลยอ่ะโอ้โหพูดคล่องเลยนะครับ
ก็ดูเป็นคนดีเหมือนกันนะ
โอเค record โอเค
ความรักที่ยาวนาน ผ่านขวากน้ำกันมามากมาย ตอนนี้กำลังสลายในพลิบตา ด้วยหนึ่งคำเท่านั้น แค่คำว่าเลิกราเธอพูดมันมา มันใจดีแล้วหรือไร ไม่รู้ทำไมฉันไม่ดีสักอย่างตอนนี้ก็เสียมากเหลือเกิน เมื่อก่อนไม่เป็นอย่างนี้ เคยเผชิญอะไรกันมา ลองกลับไปหลับสักคืนพอตื่นขึ้นมาแล้วเธอก็คิดใหม่ ว่าเรานั้นควรเลิกกันหรือเปล่า ช่วยกลับไปหลับฝัน อยากกลับไปมอง อะไรที่ไม่ดีตอนนี้
กดโทรศัพท์ไว้เหรอ
ลืมเรื่องดีๆ
เอาใหม่แต่แรกเลยเอ๋
ไปหรือเปล่า
เทวดาสาธิตเลยเอ๋
ไม่รู้ว่าเปิดไฟว่าใครอ่ะเปิด
ถามว่าใครเปิดโทรศัพท์ในฉากใคร ความมั่นใจคนเรา ทำงานมาสักพักแล้วเนี่ย อย่าให้หนึ่งนาที ลบมือแสนความคุ้นเคยคำไหนที่เอ่ยยังกลับคำนั้นได้แทน ไม่รู้ทำไมฉันไม่ดีสักอย่างตอนนี้ก็เสียมากเหลือเกินเมื่อก่อนไม่เป็นอย่างนี้ เราเคยเผชิญอะไรกัน